พานกองกับบ่าวผมมาได้มากะ พ่ออาจารย์หมูมื้อนี้นะ
กินกาแฟก่อน
ตอนค่ำพากันกินกาแฟไปหาเลาะดงอีกบัดนี้
นี่ว่ามันดุบ่
อืม
ไปจะไปทางใดเด้จังสิพ้อหมู่เด้
กาแฟมันดุ
หาโลหาหมูเลย หาห้อยมัน
ไปทางเลอ
ฮะไปพุ่นละ ดงพุ่นละ
บ่าวมาได้นอนอยู่นี่บ่
เขาบ่อนเลย
ฝนก็เช้าตกแล้วบัดนี้
เศร้าแต่บัดตั้งบิดเด้อ
ไปแล้วก็ตกจากมาอีก
ฝนเอาอีบอลแล้วก็ตกใช่แล้วนะ
ตอนนี้ก็แยกย้ายกันไปแล้วนะแต่ละคนก็ โอ้ออกจากบอนบ่ไกลกะ เสียงฝนอุกๆมาละ
เสียงมันกระบกหล่นปุปะปุปะอยู่ในนี่ แต่บ่พบหยังนะบ่พบกระหอกอิหยังเลย ได้ยินเสียงกระหอกนะ เสียงอยู่ปลายไม้อยู่ เสียงกระหอกอยู่ทางพุ่นนะ ได้ยินแต่เสียง
ຍິງເລີຍນະ เห็นตกลงมาพัดไปต่อ ถูกใส่ถือบุคัก ตกมาข้างงาไม้เนี่ย จักไปทางใดนะกระหอกะ ยิงตกลงมาข้างงาไม้ไปต่อ กกนี้ หมูเขามากินมากระบกนี่ หลายขนาดเลย ปุ๊บหอยกัดนะ นี่มันมาดุดอยู่คือแม่นเมื่อคืนนี่อันนี้เถอะ ทางมันเที่ยวขึ้นมานี่ เบิ่งมันถูกกกใหม่มันจะมัน นั่นเลย มันเขียง มันมายำกินมากระบกนะ กกนี่ เป็นหมาก่อนหมูสุกก่อนหมูแล้วครับมีหมูเขามากินหมดเลยนะ นี่ก็ในเขามากินนี่ มานี่พอเห็ดปวกนะนี่ เก็บมาแกงก่อน บุได้ยังมานี่กะ ฝนตกได้นี่เสือแล้วแหละไปหากินกัน เห็ดปวกดอกหน่อยอันนี้ กำลังจูมขึ้นนี่เลย ดอกน้อยๆนะ
มาฮอดบอดนะ ยังบ่มีไฟมาอยู่ มากะดังไฟไปก่อน มาเสร็จ มากับติบเขา มาเอาติบเขาลงไปกิน มาในผ่านกองเพิ่นบ่เอาไปนำ นี่ก็เห็ดปวกนะได้มานี่ บ่มานเลย บ่หวานก็มาบ่พบมาก็มาแล้วบัดนี้ได้ยัง
ได้แต่เปะ
โกย เฮามานก็หมูซะเฮาได้กระปอมตัวหนึ่งกับ <laughs> เห็ดปวก <laughs> บ่วาดได้ยังบ่วาด
มีได้ละ
อ่ะโกย
ได้แต่เป๊ะนี่ฮะ
เฮ็ดนี้ที่เฮ็ดตาบก็ไปเอาอันนี้ก็
อ้าว
หมู่หนึ่งหลายเติบนะ
บ่อยากกินบ่เห็ดตามนะ
ฮะ
คลัม
บ่อยากกินบ่เห็ดตาม
มันคลัมมึงอยู่ไหน
เยอะเลย
โธ่
เออ อันนี้สุกินเด้อ คันว่ามีเยอะเบิ่นเลยล่ะ เห็นบ่เก็บมานะ
แม่นข้าวได้
<laughs>
ไอ้ลอมมึงแก
มีได้จากโตนะ
มาหนึ่งเผามานี่ ทางในพานกองกับท่านมาอยู่กับบาบุญสู้
หาหมูมาดีกว่า
บ่พอหอดห้อยมันหมูกะ
ว้าเด้อ
ตอนนี้ฝนตก คือเก่า ตกมันมือมัดเว้น ทางอันบาบุญสู้กับนายพานกองกับท่านมาอยู่ ยัง
โอ้โห กระป๋อง
<laughs>
ซ้ำนี่ก็พอแล้วใช่ไหมกันนะ
เออโอ้ยนกกระแซว <laughs> โอ้ย
สวัสดีนะ โอ้
อันนี้เอาแกงใส่เห็ดปวกเลย
นั่นบ่
เออ
เตะตามเลยยังอยู่
ยังอีก
ยังอยู่ ตัวเดียวนี่แล้วยังไงก็ได้ยังมันรับ
โอ้ยคำไปกับคอยนะก็หอกนะ
นั่นบ่
เออต่ำๆนึงแต่คอยอันมัดลูกละมัดอันนั้นละ
โอ้ เสียดายเนาะ
สองโตเลย
นี่แหละยางกำลังมาแล้วดอกสูงเลยได้นี่ก็ได้
บอกเมื่อเช้านะไปเอาเลยก็ได้กับห้องนะไปยิงเอาเลย
บักสูงนึงครับมันอยู่ในเบชามตู่
เออ
ก็เลยยิง
อันแต่โตที่แน่นะบ่ทึกมันบ่
ไปทื่อตัวอยู่ค้างเลย
อ่าน
เขาเลงแล้วคือหูมัน
สรุปแล้วถือคางคือเก่าบ่
เป็น
<laughs> อันนี้กันหนึ่งเขา สุกแล้วพบมากครับนะ
อ้อมก่อนสักหน่อย มันจะแข็งเขานี่
จะหน่อยแกงเห็ดนั่นแหละใส่นก
โดย
หาหน่อไม้มาต้มบ่วะตอนทำนี่ในพานกองกับท่านมาอยู่เนาะ แดนไก่มาบ่เฮ้ย
ได้หมูนี่เลย
หลังเห็ดปวกแกงมันเห็ดปวก4-5 ดอกนี่แหละ
แกงเชื่อนะเนาะ
แกงใส่นกกันบาบุญสู้ได้มาละ เอาไหมมาวาดจี้ไหม อันนกท่านใส่บ่
เชื่อกำลัง ว่า เห็ดนี่มันอันนั้นได้
นอนเปย
มันมีเปื่อยใช่ไหมนะ
ตายให้มันสุกอย่ามันบ่สุก แต่พันกองกับท่านมาอยู่นอกเด็กละอันคำละ
กระดาษเอาไหมหัวหน้า
เราไปหากาดเลยในพันกองนะมื้อนี้นะหากาดไก่ ได้ไก่มาในกระไข่ได้ดอก <laughs> มาบ่เอาไปมื้อนี้ มารอบนี้เพิ่นบ่เอามาไปนำเลย
เอาไปนำเธอดีลาบแก๊ส
มันไหลหมูเพิ่นว่า เพิ่นอยากหาเวียนยิงหมู
ของกินเอาก็ได้
ใส่น้ำหลายๆเนาะ
โอ้
เฮ็ดอัน 7-8 ดอกนี่แหละใส่นกตัวหนึ่งใส่น้ำหลายๆพอกินแล้วสำนี้กะ
นก นกคว้า ยันมีอิ่ม นกคว้าตัวหนึ่งก็เฮ็ดตาบเลยทุกคนเลย
<laughs>
ไปคนแน่
ตะพานกองก็มาแล้วได้ยังตะพาน
ว้าย นักคนนี้ละมันนี่ครับ
นักคนนี้ละ
ยังเพิ่นนักฝนกูมือกระดอ
ได้เลย
<laughs> ได้ยังได้อันนกกระแซวตัวนึงได้กินน้ำบาบุญสู้เองแล้วได้มื้อนี้ได้ แล้วได้นกกระแซว
คือมันยิงเอา
พอหมู
พอหมู มันตัวน้อย
สองโตแล้วอ่ะ
พอหมูสองตัว ลื่นก็เหาะแล้ววะ
จำได้สองโตนะได้บ่ศอกปลาย
โอ้นี่อะไรยิงใช่ไหมนะ
คือบ่เอาซะ มันหก
ได้ยิงก็ได้บ่
ยกขามือใช่ไหมติ
กินเท้าสี่คนห้าคนเลย
พอดีถ้วยหนึ่ง ได้กินนกน้ำบาบุญสู้อีกแล้วมื้อนี้ <laughs> สรุปบาบุญสู้มานกว่าหมูได้
จำเชือกแกงเฮ็ดตามละลาแล้วเนาะ
มา
นั่นนะเพื่อนจำจันนะ
กินแกง เห็ดปวกใส่อันนกกระแซวมื้อนี้
เห็นมันเขาอ่ะ ทุกทีมันอยู่ด่านมันนั่นนกเขาหลาย
กินแล้วไปหาการปลาบ่ ไปเนาะ
ไป
ปลาดุกได้ยามนี้ได้
เพื่อนน้อย ไร
ฝนตกมันอยู่หมู่หมู่กะ
มื้อเช้าเนี่ยฝนบ่ตกก็ได้เนาะหยุดก็ได้เนาะ มื้อแลงมันออกหากินอยู่มื้อแลง
เนาะ
อ๋อคือนะ หมูกันหมู
ก็ลุยเต็มที่
เพราะหมูมันอยู่มุงมันอยู่หมูน้อยอยู่แล้ว มันหากินตลอดหมูน้อยนี่มันมี มันตกอีโลพออย่าง
ก็โพดว่ามานเนาะมารอบนี้เนาะ
โย เอาเพื่อใดมีแต่คนตกไปคนตก ตกเจอหมูใหญ่เออ
ได้ยิงอยู่แล้ว
หมูน้อยพัน ขอพอหน่อยทกเถอะ ตัวมันน้อยนะฮกกับมันมาได้
เนี่ยมันตอนค่ำแล้วมันออกมาได้หมู่เลย
พอตะเวนบ่พอ เขาไปนึงก็เขาก็พอ
คอยผัดพร ก็หอกแลนมาหาข้างแน่ หากบ่มีแนวเอามัน สองตัว
แบกสมอยเลย
แต่เก้านะทางนั้นเฮานะ มันเป็นทางไปได้นี่ มันหกแล้วบนเอาไปนะ ตัวมันมูอยู่นี่มันเป็นมันนี่ตัวบนไปมันหก
มันเห็นเลยคือเลยเนาะ
คือนะมันไกลนะ
มันยิงโล
บ่เห็นเนาะ ยิงไว้นะ
เกมมันเป็น ช่อง เห็นจำไว้พนม ไป ก้องก้องเย็นเน็ตเนี่ยนะหมูน้อย ถ้ากัน จอไปกันนึงกันก้องไป
นี่ก็พากันกินข้าวกินน้ำแล้วบัดนี้ พักผ่อนก่อนจักหน่อย แล้วก็ ดึกๆจักหน่อยจังสิไปหาการนะบัดนี้ ยังบ่ได้ยังอยู่มารอบนี้
ตอนนี้ก็เวลาเที่ยงคืนกว่าแล้วนะ สิไป ง่ายๆกันไปหาเลาะดงอีกก่อนบัดนี้หาการ ผมมาก็ไปเลยกับนายพรานกอง ส่วนบวาดไปกับเบา ส่วนบวาดไปกับเบาบุญสู้นะ ส่วนเฮาไปผู้เดียวมื้อนี้ เสียงเขียนห้องแซวๆ เสียงเขียดห้องลายขนาดรถ ตอนนี้เราออกมาได้ชั่วโมงหนึ่งเลยนะ ยังบ่พอยังอยู่
มาฮอดบอน ได้ยังบ่วาด ได้หนู
ในนกเขาสองโต
นกเข้า บ่ได้เห็นบ่นกวายกะ
อืมมี เดี๋ยวแจ้งมีแต่นกเขาทางนะ
อัน ทางในพานกองเถอะสงสัยได้ไก่เดี๋ยวนี้
อืม
กับผมมา
ตึงละ
ตึง2 บาท
แม่นบ่
แมน
เอายันว่าไปนำเดชามคนแม่นบ่
มันหมู่
บ่แยกกันไป
ยักษ์ก็ยิงหมูยักษ์
เจ้าเด้
บ่
ได้เพิ่
ได้หยังเลย พอแต่หนูหน่อยนั่น
โบกหนึ่งก็ได้นี่ได้ ปันเดียวผู้ละโตก็มาวาด
อันเดนกเข้านะ
เออ
โกย
เอานกเขาช่องโตได้
อันนั้นก็ยิ่งนกเขากะ <laughs> ทางในพานกล้องนะอันนี้ขึ้นเบิ่งนะต้องแม่นไก่บ่แม่นดอกแนวอื่นนะ
ว้า
ยิ่งเลยก็มีบาดซ้ำ
แพ้ยินหมูก็มี
บ่ไก่กับหมูแต่โอกาสเป็นไก่สูง
ลูกชองบ่ไปนะ
ตอนนี้ก็มาฮอดบอดนะ บ่ได้ยัง มีแต่ ถารุ่นในพานกล้องแหละเพราะว่าได้ยินเสียงเพิ่น2 บาทพู กับเพิ่นไปกับบ่าวพ่อมา นอนพักผ่อนก่อนบัดนี้ ทางนั้นก็พากันนอนพักผ่อนละ ได้นกเขา2 โต
นอน
บ่าวพ่อมาก็มาแหละ กับในพานกอง
ได้แต่ห้อย <laughs> หมูกะ
นะมานอยู่ ฝนก็ตกมาแล้วบัดนี้
แค่นี้ มาฮอตบอน ถ้าจะห้ามอยู่ป้าเสือบ่เอาแล้วเนี่ยมันเสือ
ถ้างั้นพานกองกับบ่าวผมมาได้มากอะ พ่อประจานหมูมื้อนี้นะ
เพราะอะไร บอกได้หนึ่ง
จักโต
หมูจอมโต
แม่นหมูหน่อยอันเก่านะ
หมูน้อยนะ
นี่นะเพิ่นได้มื้อนี้กะ ทางอันบ่าวบุญชูกับบ่าววาดได้กันนี่ นกเขา2 โต มาแต่กาดแล้วก็ พากันนอนพักผ่อนบัดนี้
นอนเลยจังตรงชื่อเลย มันชื่อปีละ
ท่านอยากนอนบ่ทางนี้
ยัง ตอนย้างมันจะนอน
บ่าววาดก็หลับละ นี่ก็บ่นอนเฮาบัดนี้นอนพักผ่อนก่อน